เหมือนอย่างบางคนเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันทุกวันอู้ อารมณ์เสีย อ่านหนังสือพิมพ์คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้โอ้บ้านเมืองวุ่นวาย คนเสื่อมหมดแล้วไม่เข้าวัดเข้าวาศาสนาเสื่อม มีแต่ข่มขืนชำเรามีแต่คนโหดร้าย มองโลก เสื่อมหมดเลย อะไรก็ช่วยไม่ได้เลยเพราะเราอ่านหนังสือทุกวันทุกวันรู้สึกเราฟุ้งซ่าน จิตเราไม่สงบเลยคิดในแง่ร้ายหมดเลย มองโลกในแง่ร้ายเห็นคนไม่ดีไปหมดทั้งประเทศ แต่ที่จริงเปล่า ไอ้เรื่องร้ายมัน หกสิบล้านคนมันมามีแค่คนเดียว วันหนึ่งจะมีสักคนเดียว หรือบางที เจ็ดวันจะมีสักคนเดือนหนึ่งจะมีสักคน มันที่จริงมันไม่มีอะไร วิสัยสัตว์มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันอยู่ด้วยกันมันก็ทะเลาะกันกัดกัน แย่งกันกินแย่งกันใช้ข่มขู่กัน ก็มันเป็นสัตว์น่ะ ก็เป็นสัตว์มันก็เป็นอย่างนั้นทั้งนั้นแหละทั่วโลกนี้เพราะมันเป็นสัตว์เขาเรียกสัตว์น่ะ จะให้มันมันกัดกันไม่ไม่กัดกันไม่ทะเลาะกันได้ไง ถ้าสัตว์ตวะเป็นผู้คล่องโลก พุทธเจ้าจะบอกว่ามันสัตว์มนุษย์ สัตว์มนุษย์ก็เป็นปุถุชนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบมันก็ทะเลาะกันกัดกัน ผัวกัดเมียเมียกัดผัวกัดลูกกัดหลานกัดพี่กัดน้องบางคนมันกัดพ่อกัดแม่มัน มันไปกัดเข้าไปทั่วหมดเลย ไปที่ไหนมันก็จะกัด เพราะใจมันกัด ใจมันมีความ โกรธ ใจมันมีความหลงความโลภใจมันเห็นแก่ตัว จะไปห้ามได้ยังไงสัตว์มนุษย์ นอกจากทำใจให้ถึงศีลห้า ตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ หรือเดินทางตามสัมมาวาจา สัมมาทิฏฐิตามมรรคองค์แปดเท่านั้นจึงจะเลิกเป็นสัตว์มนุษย์ เป็นอริยสัจ แปลว่าสัตว์ประเสริฐ อริยสัจสัตว์ประเสริฐก็คืออริยมรรค อริยมรรคมีองค์แปดไปจากศัตรูไม่มีศัตรู ไม่มีข้าศึก ข้าศึกก็คือศัตรูก็คือกิเลส ศัตรูก็คือความโกรธศัตรูคือความโลภ ศัตรูคือความหลงความรักความชังอิจฉาริษยานี่คือศัตรูของกิเลส หรือกิเลสเป็นศัตรูกับเรา เราไม่ทะเลาะกับใครก็กลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดคือตัวเรา เพราะเรามีศัตรูในใจเรา แต่นั้นเมื่อเราชนะศัตรูเราไม่ได้เราก็เป็นผู้แพ้เพราะความโกรธ เกิดขึ้นเราก็อยากจะไปด่าเขาไปว่าเขาไปมองเขาในแง่ร้าย ก็จะเป็นความพยาบาทผูกไว้วันนี้ว่าไม่ได้วันหน้าก็จะว่าให้ได้ คือเจอเมื่อไรก็จะต้องว่าให้ได้ ความโลภเกิดขึ้นก็อยากได้โน่นอยากได้นี่ ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงได้เท่าไรก็ไม่พอ ไม่พอกับตัวเองไม่พอกับบ้านตัวเองไม่พอกับลูกกับหลานไม่พอกับพวกพ้องตัวเองก็จะกอบโกย ผลประโยชน์ใส่ตัวเองก็เป็นตัวโลภ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องเอาหรือวันนี้ วันนี้ไม่ได้เดือนหน้าก็ต้องเอาเดือนหน้าไม่ได้ปีหน้าก็ต้องเอาก็วางแผนมีความโลภระยะยาวระยะสั้น ระยะกลางก็มันเป็นความโลภความเห็นแก่ตัว ไอ้ตัวนี้มันเป็นไปหมดเนี่ยพอมีความโลภเข้ามาแล้วไอ้ตัวตนีขี้เสียดายหวงแหน เอาเปรียบเอารัด ฉกชิงวิ่งราว เป็นตัวตน บางคนแม้แต่ตัวตายก็ยังไม่รู้เลยว่าตายเพราะความโลภ ตายเพราะความโกรธตายเพราะความหลง หลงนี่เราไม่คิดว่าเราจะต้องตายจากกันไม่คิดว่าคนเราเนี่ยมาอาศัยกัน มาอาศัยนมกันกิน ลูกก็มาอาศัยแม่กินแม่ก็เลี้ยงให้ลูกให้โต ไอ้ลูกพอโตแล้วก็ไปมีครอบมีครัวก็เลี้ยงหลานให้โต ก็เลี้ยงกันไปเงี้ยไม่มีใครหรอกที่จะไม่เลี้ยงกันแต่ว่าที่สุดแล้วมันก็ พึ่งกันได้ ด้วยการให้กันเลี้ยงกันแต่ที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไร จะเป็นการ ยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งทางใจได้ ก็อาศัยกันกินไปวันวันหนึ่ง ไม่มีแก่นไม่มีสารไม่มีอะไรมั่นคงว่ารับประกันได้ ว่าจะไม่ว่าจะไม่เป็นอุปสรรค จะไม่มีภัยอันตรายต่อตัวเราและลูกหลานเรามี ใครก็ประกันไม่ได้นอกจากตัวเองเท่านั้นจะรู้ตัวเองมีภัยอันตรายรอบด้าน มีทุกข์อยู่รอบตัว ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวที่เป็นอุปสรรคที่สุดคือ กิเลสของเรา